สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะ
ผู้ใดก็ซื้อกัน
วันที่สามครับผมจะมาตามเลขพ่อศักดิ์ให้
เดี๋ยวปาก
เอฟ ซี ทางช่องครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไล
อย่างมันมาแล้วค่ะปูเนาะ
โอ้ยกระดานเราก็ยังคักแต่ว่ากระดานแผ่นละสามร้อยกว่าบาทตรงนี้
ค์กดแชร์ครับผมเนาะ นี่ครับ พ่อศักดิ์กำลังเขียนให้ครับผม
เรียนเบิดปี
หาใหม่ขึ้นไปให้ได้บ่
ปีนี่นั่น ที่ต้องมาตีใจเด้อปัว
พุ่นสะสมใหม่แล้ว <laughs> กอง กองมาเริ่มเลย
พ่อศักดิ์ พ่อศักดิ์
ห่วยเฮียงอีกวันนี่
ถามเนี่ย
โอ้ย
คือว่า
ถามมา
ป่วยเนี่ยป่วย
อืมหายแล้วหายแล้ว
ฮะ
หายแล้ว
หายแล้วบ่
ดีแล้ว
ยังคือหายแล้วเถอะ
ยังไม่หายแต่ว่าดีแล้ว
เขาหายยังได้เขาจอเหรอ
อืม
แต่ว่ายังบ่เด็ดแข็งแรงปานใด
ค่ะ
งั้นบ่
ใครแน่ใครแน่ ใครแน่จักหน่อย
ยังยังคิดหอดอยู่
เป็นยังไงที่แล้วเนี่ยเป็นไง ฮะ
งวดที่แล้วก็เปลี่ยนเฮ็ดแล้วก็เปลี่ยนไม่บับโลดนั่นหนึ่งดับก็เปลี่ยนหนีจากหนึ่ง
โอ้ยหนึ่งดับกับผมเนาะเลขออก หนึ่งบนหนึ่งล่างครับผมเนาะ
นี่นี่ นี่
เป็นสกาว ถามเนี่ย
แน่
สาม
คือรับในคนเจ้านี่
หลักแสนค่ะหลักแสน
หลักแสนปวดเปี้ยบอกตัวเด้คนที่แล้วคือถือ
พอเบี้ยเพิ่นบอกศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งหกแล้วก็ศูนย์หนึ่ง
เห็นแต่หกศูนย์ตัวเดียว
แต่ว่าเดือนของเดือนสกาวเนี่ยมันเป็นนี่หกศูนย์หกหนึ่งหกสองซ้ำนี่
งั้นบอก
เลขสามหาง
อ๋อ
ฝันล่ะแต่ว่าปกติฝันเอาเจ้าของนี่ล่ะ
ปอเปียคือบอกตัวตัวหกหนึ่งบอก
หนึ่งหก
ก็เห็นในคลิปหนึ่งหก เห็นอยู่บ่
เอฟ ซี ก็บ่เห็นดิแต่ว่าเขียนไว้ให้เพิ่นอยู่เขียนให้เพิ่นอยู่
ที่ว่ามีสี่คู่นั่นบ่
อืมแม่นแต่ว่าเอฟ
อ๋อ
ซี เพิ่นฟังบ่บ่เข้าใจว่า มันเป็นตัวไหนจังซี่นะแต่ว่าเดือนสกาวเขียนให้อยู่
อ๋อ
ลงในกลุ่มพร้อม นี่ว่าอะไรพ่อซักนี่เรียนเรียนตัด
พ่อ
โอ้
ตัวใดก่อน
ซักบ่เขาบ่เขาเทียเลยพ่อซักเนี่ย
เด่นเด่นเลยเด่นเด่นเลย เด่นเด่นเลยนะ
เอา
บ่เขายกเทียให้พ่อซักนี่ปล่อยอยู่บ่พ่อซักเจ้าฮะ
ปล่อยนั่นนั่นเพราะว่าบ่
นี่จะปล่อยอยู่บ่บ่เขาเทียแม่
บ่มีเปลี่ยนบาดนี่
ฮะ
บ่มีเปลี่ยน
เอาพ่อซัก
บ่มีเปลี่ยน
บางหันกับหนึ่งเม็ดเดียวหนึ่งตัวเดียว
พ่อซัก พ่อซักคือกาปล่อยเหล็กบ่เขาเทีย
เนาะ
เอา อย่ามาเด้ออย่ามา
ก็หยอกพ่อนะครับเนาะก็หยอกพ่อซักครับผม
เขาโยเขาโยมันก็เล่น นั่นเองก็เปลี่ยนเลขอยู่บ่เศร้าเนาะ
แม่นบ่
ค่ะ
เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วก็เปลี่ยน
โอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นไม่ออกเพิ่น
นี่บ่ล่าง
งวดที่แล้วนั่นเด้ เห็นบ่หกหนึ่งแล้ว
น้องหมด
เพิ่นได้อะ
มันเหลือแปด
ใส่ใดหกหนึ่งอ๋อ
แปดตัว
โอ้ยผุนเนี่ยครับ
หนึ่งหก
นี่ครับผม
อ๋อทุกนั้นดึงมาแล้วนี่นี่นี่ดึงมาแล้ว
อันนี้คือเอ็มไปหนูไม่ได้มาตามเจ้าตัวสัน
แมนมันบ่บ่ปล่อย
หนูไม่เห็นเจ้า
ใส่
นี่นี่นี่หกหนึ่งหนึ่งหก
ออก วางหันวางหันนี่
โอ้ย
ก่อนก่อนสิไปก่อนสิไปหาหมอ
ค่ะ
ก่อนจะไปหาหมอ
บ่ได้มาทำคลิปเนาะเลยบ่ได้รู้
หกหนึ่ง ผมก็ไปหาอยู่เฮียนคือบ่มีหกหนึ่ง
โอ้
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่
เอ้า
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เป็นไหม
เพิ่นออกจากโรงพยาบาลเพิ่นมาขาไม้ดับไม้
ใหม่ดับหนึ่ง
โอ
นะ เพิ่น้ดับหนึ่งบัด
เสียดายเนาะ
ดับหนึ่ง
อัน เง่ามากว่าไม่รถไฟน่ะตัดบ่นั่น
แม่นตัดเบิด
ตัดโอ้ยตัดอาญาตัดอาญามันเหลือ
อ๋อเป็นร้อยเป็นร้อย
นี่ครับผม
สี่ตัวนี่มันเหลือสี่ตัวกลับมันเป็นแปดตัวเด้
ก็ตัว
โอ
สรุปแล้วเหลือ้เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ด
แมน
เจ็ดห้าห้าเจ็ดซื้อหมดเศร้านี่แล้ว
นานไม่ใช่แล้ว
อืม
ก็ได้เลี้ยงรถแล้วขั้นซื้อมัน
แต่ว่าเจ้าคือบ่เอา
พ่อศักดิ์งวดนี้เตี้ย
นี่พ่อศักดิ์
ฮะ
พ่อศักดิ์
เจ้าคือบ่เจ็ดหนึ่งมันป้ามอะไรเจ้าคือบ่ใส่เจ็ดสี่เพิ่นนำ
บ่มี
พ่อศักดิ์
บ่มีบ่
บ่มีบ่มีอยู่ในตำราบ่เอา
อุ้ย
พ่อศักดิ์
นี่บ่นี่ยังนี่
บ่สู้เขาล็อกกับพ่อศักดิ์กองสลากดอกเขาล็อกไว้แล้วงวดนี้เก็ตศูนย์ตัวเดียวงวดนี้ เขาล็อกไว้แล้วงวดนี้กองสลากล็อกไว้แท้งวดนี้แม่นครับผมเพราะว่าเลขอายุในหลวงครับเนาะ
ประหัด ประหัด ประหัดมักคัก
เลขเลขติดว่าไง
ล็อกแท้งวดนี้
อ่า
ศูนย์โอดหนึ่งเจ็ดเก้าติดล่าง
แม่ครัวครับผมเนาะ
หนึ่งเจ็ดเก้าติดล่างดี
แม่นอยู่ดอก ประหัดเอาตัวใดบ่มี
นี่ครับ
มันออก
ฮอดหาก
ข้างล่างข้างบน
แม่บอกปู เมื่อเขาได้ฟิตเนสธรรมดาเนาะเหล็กเนาะ เออ
อ่า
ไปเรียนจังได้ศูนย์บ่
เอ อ เออ
ศูนย์บ่มีศูนย์อยู่บนเบิด
นั่นเห็นบ่
มาติดตามเดือนสกาวเลยประหัดบ่
เออ
เขาจะล็อกไว้ไหมพ่อซักไหมเขาจะล็อกไว้ไหม
ถือจักเที่ย
ก็เจ้าล็อกไว้แล้วประหัดว่า
ล็อกไปแล้วเก็ตศูนย์น่ะ
ล็อก มันสิไปใส่มุม
งวดนี้น่ะล็อกไปแล้ว
งวดนี้ พวกเราก็ซื้อกันก่อนจะมือสิล็อกเขียนไว้ก่อน
แนวทางเด้อเอฟซี แนวทาง
ล็อกกันแล้วงวดนี้เก็ตศูนย์แท้ๆ
เขียนเขียนละทรงอยู่มือก่อนก่อน
ของพ่อศักดิ์ล่างอย่างเดียว
ล็อกแท้งวดนี้เก็ตศูนย์ใส่อายุในหลวงกันล่ะ
ของพ่อศักดิ์
ออกทุกปีนะพ่อซักแมน
ที่ขั้นล็อกขั้นล็อกก็ไปได้ดอก
บอกแล้วก็เขียนไว้ซื้อไว้ก่อน
ออกทุกปีนะเก็ตศูนย์ครับผม
ขั้นล็อกก็ไปได้ไปได้ขั้นล็อก
ปีก่อนก็หกแปดปีที่แล้วก็หกเก้าปีนี้ก็ต้องเก็ตศูนย์ครับผม
เจ็ดศูนย์ก็เป็นล่างนะ
อ่าประหัดว่าเป็นหวย เด็ดเด็ดดังๆเด้อเจ็ดศูนย์กับสองแปด
พ่อซัก ถามเนี่ยถามเนี่ยหันหนามาเนี่ยเนี่ย
ถามมา
ของบอสักมีเจ็ด
เป็นไง
ถามมา
สามสามเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะของบอสักเนาะ
มั่นใจบ้างวะนี่มั่นใจบ้างวะนี่
มั่นใจมั่นใจ
งวดวันที่สิบหกกคเด้องวดสิมานี่งวดวันที่สิบหก
แต่ว่าบนบ่เนี่ย ท่านได้ทำอยู่บน
แม่นบ่
ได้แต่สิบตะหน่วย
สิบหน่วยก็มี
เตี้ย
สิบหน่วย
แม่น
ไม่มีจะคู่นี่
สิบมีศูนย์หนึ่งสามหกแปด
ห้าห้ายี่สิบห้า
เดี๋ยว
มี
ฮะ
ศูนย์สามห้าแปด
นี่บ่
ว่าหันกับเขาเด้
เก้า
เขาอยู่ใส่
นี่ นี่เด้
ไล่กระยายคุณน่ะไม่จะเห็นคุณน่ะเขียนไว้
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
โอ้ยคุณน่ะครับผมเนาะ
เดี๋ยว
เขียนไว้ไล่ขายาอยู่คุณจะเห็นคุณน่ะ
เขียนให้เบิ่งก่อนว่าหันเนาะ
คุณอุ้ยปุ๋ยอยู่
เดี๋ยว เขียนหมดว่าหัน
ว่ากระดาษมันท่านออกมาแล้วบาน
คุณนะครับผมตำล่าเนาะครับเนาะ
นี่เด็กพอสักเด้อแค่เป่า ล่างอย่างเดียว
แม่ครัวนี่แม่ครัวนี่เนาะ
ล่างอย่างเดียวพ่อศักดิ์
โอ้ยอยู่บ่เอาคะแนนสกาวมากแพ้เพิ่น
แม่นบ่เอ
แม่นแพ้
อแม่ครัวผมเนาะ
ล่างอย่างเดียว
แม่ครัววัดปู่สี่ศูนย์
ยิ้มแห้งบ่ได้คะแนนสกาวมากเข้าขาหัก
กำลังดังครับผมช่วงนี้นะ
ดูอาการปอเปียะว่า
แม่น
โด่งดังมาก
ไงอาการปอปอเปียะแม่นว่า
แม่ขั้วบ่ขังเขาปอเปียะ โอ้
สิบหน่วยเพิ่นก็เฮ็ดให้เรียบร้อยเนาะ
ว่ามันเทวดามาเกิดเนาะ
อันนี้พ่อซัก
แคปเอาเด้อ
งวดที่แล้วงวดที่แล้ว
คนที่แล้ว เฮ็ดคนที่แล้วเอาคนที่แล้วนี่
งวดที่แล้วทั้งล่างทั้งบน
ล่าง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดตัดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดออกเพราะว่ามันออกแล้วสิพ่อซัก
ดับหนึ่ง
นี่ครับผมเนาะ
บ่ดับเจ็ดงวดนี่
ว่า
เหลือสี่คู่ครับผมเนาะเหลือเจ็ดสามสามเจ็ดเหลือเจ็ดห้าห้าเจ็ดครับผม
ดับเจ็ดเอาเจ็ดมาเล่นเลย
หน่อยคู่มากครับผมเนาะ
หนึ่งกับหกเลขล่างบวกกันหนึ่งกับหกดับเจ็ด
เป็นบอสัก
ดับเจ็ดก็เลยเอาเจ็ดมาเล่นว่างั้นดับหนึ่ง เก้า เก้า มันออกเก้าสอง
สองเจ็ดไป
นี่ครับผมเนาะ
ดับหนึ่ง
ล่างอย่างเดียวเรียกว่าสัก
เอาครับผมนี่
ล่างอย่างเดียว
ของพ่อศักดิ์ครับผมเนาะ
นี่จะเบิ่งเลขก็จะซื้อ
ล่างอย่างเดียวครับผมสองคู่กลับด้วยเป็น
นี่จะเบิ่งเลขก็จะซื้อนี่
ไหน
สี่คู่ครับผมเนาะ
ใช้เลขปอเปียมาเบิ่ง
นี่ครับผม
สิตัดให้อยู่บ่
ดู
เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ด
ไม่ต้องตัดไป
เต้
ห้าห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดตัดทิ้งเลย
ซื้อแล้วก็จะส่งแล้วพยายามมันกันก่อนนี่มานี่
เอาก็นั่นเนี่ยมันก็เข้ากันน่ะเด็
อืม
มันก็มีคู่เลขคู่เดียว
ตัวแรกของสกาว
เดี๋ยวมัน
มันออก
เจ็ดศูนย์เนี่ยเศร้าซื้อได้เจ็ดศูนย์อันแท้ที่เจ็ดศูนย์น่ะ
เป็นตัว
บ่บ่บ่มันบ่มีในตำรา
มันกินดังค่ะครับ
อันแท้ที่เจ็ดศูนย์น่ะ
คันมันล็อก
เศร้าซื้อโลด
โอ้คันมันล็อกก็ไปได้ นี่มันบ่ผิดจักเที่ยนี่
นี่ครับแม่ครัวเขากำลังกวาดครับผมหลังจากสันเพ่นแล้วครับผมเนาะ ปูสันเพ่นเสร็จก็ทำความสะอาดครับผม
เอาแคปเอาเด้อเลขพอสัก เฮงๆรวยๆล่างอย่างเดียว
เอาสิบสี่ดีวะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวเตี้ย
ล่างอย่างเดียว
โอ้โห
อ๋อล่างอย่างเดียวอ๋อ
ล่างอย่างเดียว
กลับให้แล้วกลับให้แล้วกลับให้แล้วบาด
กลับให้ด้วยเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ด ชอบไม่ชอบก็ต้องซื้อพอสักว่า <laughs> นี่ครับผมเนาะ นี่ครับ ตัดเจ็ดหนึ่งออก
อันนี้ดีนี่
ติดล่างกับพอสัก
ติดล่างดี
หนึ่งสามห้า
ติดล่างดีงวดที่แล้ว
เลขติดเป็นหนึ่งสามห้าเด้อพี่น้อง
หนึ่งเจ็ด เก้า
เลขติดล่างมีหนึ่งสามห้าเด้อ
ติด
เลขติดล่าง
ติดล่าง
หนึ่งสามห้า
ติดล่าง
ดี <coughs> งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วหนึ่งเจ็ดเก้า
นั่นหนึ่งเจ็ดเก้าออกอาญาบน
ออกออกหนึ่งเจ็ดอันเนี้ย
<coughs> ล่างก็ยังหนึ่งอีก
เลขติดดิหนึ่งเจ็ดเก้าดิค่ะ
งวดนี้หนึ่งงวดนี้
โอ้ งวดก่อนงวดก่อน
หมดก่อน
งวดนี้ตัวนี้
หนึ่งสามห้า
วันนี้หนึ่ง
หนึ่งสามห้า
เลขติดหนึ่ง
สามห้าเลขติด
อ๋อครับผมเนาะนี่ครับผมแค
สามห้า
เอาหนึ่งสามห้าไปใส่รถหนึ่งสามห้า
ปหน้าจอครับผมนี่ครับ มีแค่เจ็ดสามสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดล่างอย่างเดียวกลับด้วยครับผมเนาะ กลับในตัวครับผม
กลับแล้วกลับแล้ว
ซื้อลอตเตอรี่ไว้โหลดเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ปูสามแปดก็มาเจ็ดห้าห้าเจ็ดตัวเดียว
แมนแมน งาน
โอ้ครับผมเนาะ
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ
โอ
ประมาณนี้ครับผมเนาะ
ท่านผู้ชม
้นี่นี่เนาะตัวเน้นเนาะ
เนี่ย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกด
นี่เนาะ
นี
แม่นบ่
ติดตาม่กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ
แมน นี่นั่นตัว
เตะเตะ
เน้นล่าสุดแล้วพอฮัท
ตัวเน้นตัวเน้น
เน้นเก็ตหาหาเก็ตเตี้ยเม็ดเดียว
แมน ค่ะ
แม่น
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เดือนสกาวก็จะขอตัวลาไปก่อน
ห่วย
เอาล่าแล้วเสียจะล่าไปใส่
ฝากติดตามเดือนสกาวนะแม่
บ่ติด
อ่ากีฬา
กับแบงค์เล่ล่าฝากติดตามแบงค์เล่ล่า
บ่ต้องบ่ต้องติดตามหาคนเดียวพอแล้วเออเบิ่งขึ้นคลิปคลิปจบไปเลย
เอา ฝากติดตามแบงค์เล่ล่ากับเดือนสกาวซะแนว อาจารย์ต้นเศรษฐียังก่อน
เนี่ยเอา
นะฮะ
นี่ครับผมเนาะเน้นเจ็ดหาหาเจ็ดครับผม
เลขพารวย
คลิปนี้ก็ขอให้คนทั้งบ้านที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะเดินทางแคล้วคลาดปลอ
ค่ะเลขพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เออเฮงๆรวยๆกัน
ดภัย ยาเจ็บยาจนครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเกิดคลิปหน้าครับผมเนาะ
ประหัดมาให้เลขเด็ดเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวจะลงเดี๋ยวลงเร็วก่อนนะนี่ลง
เจ็ดศูนย์เม็ดเดียวงวดนี้หาซื้อเลย